นั่งดีๆเต้ยนั่งดีๆไปมึนหน้ามึนหลัง นั่งเป็นการพักไปในตัว พักความคิดพัก ความอ่านพักจิตพักใจ ผ่อนคลายอารมณ์พักผ่อนอารมณ์ ความสุขความทุกข์เป็นเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ดีก็สุขอารมณ์บ่ดีก็ทุกข์ อารมณ์ร้ายก็ทุกข์ ห้องพักพักทั้งสุขพักทั้งทุกข์ พักใจบ่ให้มันเอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่ง สุขก็สุขหลายก็เมื่อย ทุกข์หลายก็เมื่อย ม่วนหลายก็เมื่อย เคยเห็นบ่ม่วนหลายก็เมื่อยเล่นคักๆก็เมื่อยคือกัน เฮ็ดให้มันเป็นกลางๆไว้ ชั่วขณะบางขณะบางเวลามันต้องมี รถมันมีเบรกเฮาก็มีเบรกห้ามใจเฮาคือกันห้ามความคิดห้ามอารมณ์เฮา ให้มันเป็น บ่อนหนึ่งที่เคยพักคือจั่ง ศาลาริมทางนั่นแหละ แล่นไปคักๆไปคักๆมันเมื่อยก็แวะจักหน่อยก็ได้ บ่จำเป็นต้องมีศาลาตลอดทางก็ได้แต่ว่าต้องมีแหน่ อันนี้ก็คือกัน มื้อหนึ่งก็ พักหน่อยหนึ่งตั้งแต่เช้านี่ล่ะ พักจิตพักใจ สิเอิ้นว่าตั้งต้นใหม่ก็ได้ พักแล้วก็เริ่มใหม่ หมุนเวียนเปลี่ยนไปจั่งซี้ล่ะ อย่าพักโดนหลายล่ะ มันสิบ่ได้หยัง เพราะสิอยากพักอยู่ตลอด มันกลายเป็นคร้านในบัดนี้ ว่ามันการเตรียมตัวเตรียมพร้อม มันอยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะ แนว เล่นกับแนวเอาก็อยู่ใกล้ๆกันแนวดีกับแนวร้ายก็อยู่ใกล้ๆกัน พลิกหน่อยนึงก็เป็นแนวร้ายพลิกหน่อยนึงก็เป็นแนวดี พลิกหน่อยนึงก็เป็นการพักพลิกหน่อยนึงก็เป็นการขี้คร้าน เฮาก็คือกันมันสิ ตั้งใจหน่อยเดียวพลิกจิตใจหน่อยเดียวก็กลายเป็นตั้งใจเรียน พลิกใจหน่อยเดียวก็เป็นการ บ่สนใจเรียนท่าน มีแต่เรื่องของใจเบิด ลองพลิกเบิ่ง ลองเฮ็ดเบิ่ง อยู่ใกล้ๆกันสวิตช์เปิดกับสวิตช์ปิดก็บ่ได้เปิดหลายเปิดปักเทื่อเดียวก็เปิด ทำงานปิดก็คือกัน ตับลงคือกัน ไฟก็คือกัน สวิตช์ไฟก็ได้เปิดก็บ่ได้เปิดยากปิดก็บ่ได้ปิดยากส่ำกัน คันเฮาสิเอาดีเฮาก็ต้อง เฮ็ดได้ส่ำกันกับเอาขี้ร้าย ในเมื่อเฮา เฮ็ดขี้ร้ายได้เฮาต้องเฮ็ดดีได้คือกัน เปิดสวิตช์อยู่หม้องเดียวกันกับสวิตช์อยู่ใจนี่ล่ะ เปิดใจให้มันดี เปิดใจรับดีเปิดใจทำดี เปิดใจรับขี้ร้ายทำใจเฮ็ดขี้ร้าย ก็เฮ็ดไว้คือกันมีคนผู้เดียวกันเป็นคนคนเดียวใจดวงเดียวกัน ก็ยังเฮ็ดได้นี่ล่ะ ตั้งท่าเอาดีๆแนวใดมันดีถามหาเบิ่ง ถามเจ้าของเบิ่งแล้วก็ เฮ็ดเบิ่ง คันเฮาเฮ็ดอยู่เรื่อยๆรู้จักคิดพิจารณาอยู่เรื่อยๆเฮาก็เป็นผู้คิดเป็น คิดดีพูดดีไป นี่ก็ให้มัน เป็นปกติวิสัยเฮาไปเรื่อยๆมีแนวคิดอยู่ตลอด เฮ็ดหยังเฮ็ดไปประกอบด้วยความคิดบ่แม่นเฮ็ดไป แบบบ่มีความคิด ส่วนมากเฮ็ดไปตามอารมณ์สุขทุกข์เล่นๆไปเนี่ยก็เป็นแบบบ่มีความคิด แต่ถ้าเราเฮ็ดแบบคิดหาเหตุหาผลใคร่ครวญพิจารณาแล้ว อันนี้จั่งดีจั่งแม่น พากันคิดหลายๆ คิดประกอบเหตุผลหลายๆ ให้มัน เป็นผู้หยังล่ะมีเหตุมีผลนี่ล่ะ รู้เหตุรู้ผล รู้จักประมาณตน รู้เหตุรู้ผลรู้ตน สถานะตนอยู่ส่ำใดรู้ประมาณ ควรสิประมาณตนส่ำใดนี่ล่ะ จากรู้เหตุรู้ผลมันก็สิขยับขึ้นไปมารู้ตนเนี่ยล่ะ รู้ตนรู้ประมาณ รู้จักกาลเวลารู้จักสถานที่รู้จักชุมชนรู้จัก สิ่งแวดล้อม รวมไปกันเบิดจากแนวคิดขึ้นมา เฮารู้จักไปเบิดแล้วเฮาสิเปิดไปทางใดใจเฮาสิรับไปทางใดทาง ดีทางบ่ดีทางสุขทางทุกข์เฮ็ดเอาบัดเนี่ย ส่ำนี้เฮาก็เป็นผู้เจริญขึ้นหลายเติบรู้จักคิดรู้จักอ่าน อย่าพากันเฮ็ดแบบบ่คิด เล่นไปบ่คิดเรียนไปบ่คิด เอาเข้าห้องซะบัดเนี่ย